สวัสดีค่ะพ้อกัน EP พิเศษอีกแล้วนะคะมื้อนี้จะมาเที่ยวสวนหลวงพระราม8จ้า ไปเลยจ้า ตอนนี้เราจะอยู่ใต้สะพานนะคะ เป็นช่วงกลางวันจ้ะ ตรงนี้จะมีลมเบาๆนะคะ ก็คือจะพากันมาเบิ่งเรือจ้า มาเบิ่งน้ำแถวนี้นะคะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศรอบนอกของใต้สะพานนะคะ ตัวนี้ไปเลยจ้าเบิ่งค่ะรอบๆนะคะ พอเหนื่อยกันแล้วนะคะ เด็กน้อยก็เริ่มหิวกันแล้วค่ะ ก็มาซื้อของกินนะคะ แถวนี้เขาจะมีของกินหลายเลยค่ะ มีหลายอย่าง ตอนนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ บรรยากาศก็เย็นเย็นค่ะ จะมีต้นไม้นะคะ ตรงนี้นอกจากจะเป็นที่นั่งพักผ่อนนะคะ ยังเป็นที่ออกกำลังกายของหลายๆคนนะคะ บ่ว่าจะเป็นเตะฟุตบอล หรือว่าจะวิ่งตีแบดนะคะ มีกีฬาหลายๆอย่างนะคะ จะมีให้เราได้เล่นได้ชมกันเลยค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เด็กน้อยเพิ่นนั่งเซาเมื่อยกันค่ะกับย่านะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยจ้า ตอนนี้เรากำลังย่างเข้าไปตรงด้านในตรงริมน้ำนะคะ ด้านในตรงองค์ร8อยู่ค่ะ บอกเลยค่ะว่าบรรยากาศกำลังดีนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงบ่ายๆประมาณ 3-4 โมงแลงค่ะ คนก็จะหลายแฮงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างหน้ากันเลยจ้า ตรงนี้จะมีศาลาให้นั่งเล่นนะคะ ฝั่งด้านนู้นก็สวยสวยค่ะ แล้วก็มีเรือขับแล่นตลอดเวลา เป็นหยังที่แบบเบิ่งเพลินมากเลย ตรงนี้นะคะ น้ำกำลังขึ้นค่ะ อากาศดีแฮงนะคะ ช่วงนี้จะมีลมเบาๆ แล้วก็มีคนแบบ มานั่งเล่นหลายแฮงนะคะ วิ่งออกกำลังกายนะคะ แดดก็ยังมีรำไรอยู่นะคะ แดดเบาๆค่ะ แดดบ่แฮง นะคะ เป็นจั่งใดคะ วิวบรรยากาศดีมาก ไปเลยจ้า ไปดูต่อเลย
ขอความร่วมมือทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการภายในสวนหลวงพระราม 8 ปฏิบัติตามระเบียบและข้อกำหนดการใช้สวนสาธารณะ
บรรยากาศลมเบาๆนะคะ บอกเลยอากาศดีมากนะคะ ด้านหน้าจะเป็นน้ำนะคะ ด้านหลังจะเป็นองค์ร.8นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าถ่ายในมุมกว้างๆนะคะ องค์ร.8จะอยู่หันหน้ามาด้านน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเฮานะคะ อ้าว พอเสร็จแล้วนะคะค่ำลำไหลแล้วค่ะ ก็คือจะพากันกลับแล้วนะคะ เรามาชมบรรยากาศขากลับกันเลยจ้ะ อากาศดีนะคะกำลังจะเปิดไฟกันเลยค่ะ บรรยากาศรอบนอกนะคะกำลังจะกลับบ้านกันค่ะ ก็คือแบบออกแบบคนหลายแฮงนะคะ บรรยากาศดีแฮงกำลังเปิดไฟนะคะ บอกเลยค่ะว่าถ้ามานั่งเล่นกลางคืนนะคะลมจะเย็น
เบิ่งมาจบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมานั่งเล่นพักผ่อนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะ bye bye หน่อย bye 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 เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะ